สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาเอารถเอาหางเรียบร้อยนะครับปลายทางเราก็จะไปขึ้นงานนะครับ คือตรงนี้ไม่ได้ใส่นะครับ งานบ่ออกครับ งานไม่ออกครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยจะได้ย้ายนะครับ ย้ายมีผมอยู่คันเดียวนะครับ เมื่อกี้โอ้แต่เรือตัวเดียวของครับ นะครับ ย้ายไปย้ายมาครับก๊าซผมก็จะหมดแล้วนะครับ โอ้ เที่ยวนี้คือลำบากแต่ว่าพี่น้องนะครับ คือได้น้อยแท้นะครับ คือมัน อะไรวะ นะครับ เที่ยวนี้ก็จะแบบ ออกแบบ ชีวายังไงอะ โอ้ผม เอารถมาจอดนี่ใช่ไหมครับ ก็เอารถกลับบ้านอีกนะครับ กลับบ้านแล้วก็วิ่งกลับทางเดิมอีกนะครับนี่ นะครับ เพื่อผมจะไปใส่งานอยู่แถว บริษัทนะครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนู่นแหละครับ แต่จะเป็นที่ใดนั้น โอ้มืออื่นเมื่อไหร่ถ่ายคลิปบ่เนี่ยถ่ายคลิปไม่ได้อีกนะครับ อยู่ในโรงงานนะครับ เอาว่าเป็นอย่างครับลอยท้ายเอาก็ละ <laughs> ค่อยคิดดื้อแล้ว <laughs> นะครับ ก็มาครับคุยกันไปครับผม ถ้าได้โยกได้ย้ายอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่เป็นตังเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอย่างว่าตี มันเขาเติมก๊าซนะครับ มันเป็นก๊าซของเรานะครับ คือเราเหมาเถ้าแก่ก็ให้เท่าเดิมนะครับ ก็จะเหลือน้อยลงมาอีก แต่ถ้าเราไม่ไปนะครับไม่ไปก็ได้นะครับ แต่ว่า เขาเป็นลูกน้องเพิ่นนะครับเขาสิใส่คำว่าผมบ่ไปดอกมันก็บ่คือนะครับพี่น้องนะครับ เราเป็นลูกจ้างเขานะครับ ผมก็เลยว่าตัดสินใจว่าการแล้วแต่เฒ่าแก่ล่ะครับก็เลยว่าจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็เลยให้ไปนะครับเพราะว่าถ้าผมบ่ไปนะครับ ค่าเที่ยว จริงอยู่ครับมันผมต้องได้หน่อยลงอยู่แล้วนะครับ เพิ่นบ่เพิ่มให้ดอกนะครับ ค่าเที่ยว ผมต้องได้หน่อยลงนะครับเพราะว่าแต่คันเฮาบ่แล่นให้เพิ่นนี่เพิ่นก็บ่มีรายได้นะครับ เพิ่นก็สิว่าเฮาหนึ่งคือเรียกงานแท้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ ไปครับ ได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้ครับเอาหลายเที่ยวสู่เอาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะ อดทนครับสู้กันไปนะครับเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย <laughs> ไม่ได้ยินเนี่ยเขาว่า คนหมั่นขยันเอ่ยนั่นนี่ว่าเนี่ย นะครับ กลับไปครับดูบรรยากาศไปครับชมไป ฟังผม จมอยู่ว่าวันนี้แหละพี่น้องนะครับ ก็ เที่ยวนี้เดินทางคนเดียวครับเมียกับบ่ได้ไปน้ำเด้อพี่น้องนะครับ เที่ยวนี้ไปคนเดียวนะครับเพราะว่าจะได้เข้ากรุงเทพนะครับก็เลยไม่เอาลูกเมียไปด้วยเนาะ ไปคนเดียวดีกว่านะครับปลอดภัยเพราะว่าช่วงนี้โรคภัยก็เยอะแยะนะครับ ช่วงนี้โรคภัยมันหลายครับพี่น้อง เว้าหลายบ่ได้ <laughs> ก็ ไปคนเดียวตายคนเดียวครับคุณดิ ก็ตายไว้ปานนั้นดอกเห็นว่าก็ได้ เอานี่เขาเจ้าเห็ดต่อรถบ่นี่แหมน่าจะต่อรถนะครับเนาะ ต่อรถมือหนึ่งเลยนี่ มีแต่รถ ไอ้นั่นเลยมีแต่หัวขัดซี่น่าจะมาขึ้นกระบะ เป็น กระบะ เกษตรนะครับเป็นคอกเกษตร น่าจะไม่ทำดำนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะทำด้วยนู่นแหละ นะครับผม บรรยากาศถนน แจ้งสนิทนะครับเส้นบรบือบ้านไผ่นะครับนี่ นะครับผมก็จะวิ่งกลับ ไปบรบือนะครับกลับทางเดิม ว่าหันกับมาทางนี้แหละพี่น้องนะครับเอาแต่หัวมานะครับ มาจากบ้านนะครับ แล้วก็กลับบ้านนี้ก็ครับ ก็จะไปเปลี่ยนยางก่อนนะครับเพราะว่าโรงงานนี้อยากจะ ระเบียบนิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงอ่ะเยอะเลยล่ะ พรุ่งนี้ผม โอ้ยถ้าสอหอกับว่าแต่งซ้ำผมละมืออื่นน่ะแต่เบื้องรถ <laughs> รองเท้าหัวเหล็กครับ กางเกงขายาวขายาวนะครับเสื้อแขนยาวนะครับ แล้วก็ หมวกผมบ่มีมาเนี่ยพี่น้องเองไหนวะ ผมจะว่าได้ลงซื้อหมวก safety ก่อนบ่นี่ เดี๋ยวผมต้องโทรถาม อยู่ทางนู้นก่อน ว่าเขาเจ้า ให้ยืมหมวกวะ หมวกผมไอ้มันห้างเนี่ยครับ โอ้ก็ตั้งแต่มาพร้อมรถเนาะหมวกก็ได้ ตั้งแต่ขึ้นคันนี้นะครับ โอ้หลายปีแล้วครับ จำบ่ได้เลยล่ะ เดี๋ยวว่า6-7 ปีมันวะหมวกใบนั้นพร้อมกันกับผมขึ้นรถคันนี้นะครับเพราะว่าผมซื้อตั้งแต่อยู่คันเบอร์9นะครับตั้งแต่ผมขับคันเบอร์9ผมซื้อหมวก นะครับแล้วก็ง่ายมาขับเบอร์5ผมก็เอามานำนะครับมาคันนี้ผมเอามานำนะครับ ง่ายไปง่ายมามันเลยห่างครับ มันแตกพี่น้องนะครับ ถือยามเขา แต่กี้มันเป็นเบาะไอ้นั่นเนาะเป็นเบาะนั่งเนาะ มันนี่ก็เลยเอาลงกลางๆเอาเสียผ้ายัดใส่นะครับเวลานอน เอาเสียผ้ายัดลงไอ้คนนอนเต่งนอนทับนะครับ นั่งทับเนี่ยนอนทับเนี่ยมันก็เลยแตก โอ้ แลนดินตัวนี้ไหม แก้ว นี่แหละครับสวนไปพี่น้อง นะครับโอ้ทาง สุดยอด แล่นข้ามห้วยได้ตัวนี้ไหมมาทานแล้ววะ โอ้ที่หลบกันก็มีอยู่นะครับ ว่าที่ไปแก้ไม่ คือผมถ้าผมไปขับรถ แบบที่ว่า เฒ่าแก่เพิ่นให้หางานเองจังซี่นะครับ ผมก็พอสิของานนำผู้นั้นผู้นี้ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ ขอแล้วก็เฮาไปหางาน นำเพิ่นเรียนเอาจังซี่ก็น่าจะได้อยู่ครับแต่ว่าอันนี้นะครับมันเป็นรถบริษัทนะครับ รถร่วมทางอื่นเขาเจ้าก็บ่อยากให้ดอกพี่น้องเพราะว่าหยังว่าติเขาย่านไปเจาะงานเขาไงครับ เนาะแม่นบ่ เขากลัวไปเจาะงานเขานะครับ เนี่ยอยากขับจังซี่ เรียนแบบสบายใจ อยากได้แล้วล่ะครับอยากได้รถน้ำมันแล้วล่ะ มาจังซี่ก็คือสิบ่ได้เปลียงน้ำมันเพราะบันได เนาะพี่น้องว่าบ่ มาอย่างนี้ก็คือจะไม่เปลืองก๊าซนะครับเพราะว่า น้ำมันเป็นน้ำมันเถ้าแก่อยู่แล้วนะครับ เราก็ได้เท่าเดิม เพื่อได้เหรียญพร้อมหมดแล้วพี่น้องแล่นแต่หัวเป่ามันประหยัดอยู่แล้วเนาะ แล่นหางเป่าแล่นไปแล่นมานี่ก็ โอ้ ถ้าแล่นไปแล่นมานี่ก็สิบ่แฮะ200โลแล้วบ่ผมอ่ะ <laughs> เนาะ นะครับบ่ว่ากันครับบ่ว่ากัน นะครับ ไม่ว่ากันครับผม จังใดก็ได้นะครับผมบ่ซีเรียสดอก ผมซีเรียสอย่างเดียวนะครับผมคือทุกข์คือยากเนี่ยผมคือจนแหละ ผมคือบ่มีเงินผมคือบ่รวยคือบ้านคือเมียงเขา นี่แหละครับผมซีเรียสอันเดียวนี่แหละคิดจนหัวงอกหัวล้านเบิดแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากรวยนะครับ เชื่อเลยแหละทุกคนต้องคิดเหมือนผมนะครับ คิดอยากรวยอยู่แล้วนะครับ แม่นวะ ทุกคนต้องอยากรวยอยากมีนะครับ อยากได้อยากเป็น นะครับอยากดังอะไรประมาณนี้นะครับ อยากเด่น นะครับนี่คือกิเลสของคนครับ แม่นว่าพี่น้องผมเว้าถือว่า นะครับ ก็ กันรวยก็ดีสำบายเด้พี่น้องแต่ถ้าไม่หาก็ไม่รวยนะครับ <laughs> คุณจะไปนอนอยู่เฉยๆนี่ให้มันรวย มันไม่รวยนะครับ <laughs> มันไม่มีนะครับ เราต้องขยันนะครับต้องหา เนาะ บ่ว่ากันนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับ ทุกเสียงทุกสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถดำนะครับ รถล่องนะครับรถแบกรถไม่แบกนะครับถือว่าสุดยอดครับพวกคุณคือ สุดยอดแล้วนะครับเขาหากินโดยลำแข้งของเขานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมจะพูดเรื่องเพื่อนนะครับเรื่องเพื่อน นะครับ การเลือกคบเพื่อนนะครับ ก็อันนี้ก็บ่ได้ว่าผู้ใดนะ คือผมยกตัวอย่างซื่อๆนะครับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับเด้อพี่น้องนะครับก็มาเอารถแล้วครับมาเอารถแล้ว นะครับ มาเอารถไปใส่งานนะครับ เข้าบ้านนอนบ้าน2 คืนนะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งน้ำเด้อพี่น้องนะครับรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆครับผม <laughs> ครับผมสวัสดีครับ